สวัสดีครับมาพบการรายงานพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ อันดับแรกเราก็มาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณความกดอากาศสูงนะครับกำลังอ่อนปกคลุมอยู่นะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงทะเลจีนใต้ด้วยนะครับ ก็เลยส่งผลให้มีลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้อยู่นะครับ ก็จะทำให้มีลักษณะของ โอกาสของการเกิดฝนได้อยู่นะครับ สำหรับสภาพของท้องฟ้าในช่วงเช้านี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีเมฆค่อนข้างมากนะครับ ก็แทบจะทุกพื้นที่เลยนะครับ ครับสำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ อากาศเย็นในตอนเช้าฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจังหวัดทางตอนล่างของภาคนะครับ ก็ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และก็อุบลราชธานี ลมในวันนี้นะครับ เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับตัวเลขอุณหภูมิสูงสุดนะครับ ในช่วงกลางวัน ก็ไม่สูงมากนะครับ เนื่องจากมีเมฆค่อนข้างมากนะครับ 28-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ 19-23 องศาเซลเซียส ครับสำหรับในช่วงนี้นะครับ ก็ในช่วงกลางวันก็ถือว่าอุณหภูมิไม่สูงมากนะครับ เนื่องจากมีลักษณะของเมฆที่ปกคลุมค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็มีโอกาสของการเกิดฝนได้นะครับ ก็ เล็กน้อยนะครับ ประมาณร้อยละ 30 ของพื้นที่ในช่วงบ่ายค่ำนะครับ ครับสำหรับการรายงานพยากรณ์อากาศในช่วงเช้าก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ มาติดตามต่อสำหรับข่าว 7 วันในช่วงบ่ายนะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน